สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้าพี่น้องจ้า วันนี้สาวฝนก็จะพาพี่น้องนะคะ มาชมบรรยากาศของกรุงเทพมหานครนะคะ ช่วงเวลาค่ำคืน แล้วก็ชมถนนในช่วงเวลาค่ำคืนนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ พร้อมกับมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ท่านรองรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของ สปป.ลาวนะคะ มีความคิดในการสร้างทางรถไฟความเร็วสูงจากจีนผ่านลาวไปทางกัมพูชา เวียดนาม โดยผ่านทะเลอ่าวไทย ไปมาเลเซีย และก็สิ้นสุดที่สิงคโปร์ โดยไม่ต้องมาเสียเวลาผ่านประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดของท่านรองรัฐมนตรีของ สปป.ลาวนะคะ ที่มีความคิดว่าบ่ง้อไทย แต่จะให้ประเทศจีนนะสร้างรถไฟผ่านอ่าวไทย ซึ่งเป็นสถานที่ทับซ้อนนะคะ ของเขมรกับประเทศไทยนะคะ และก็เป็นแหล่งที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มีมูลค่ามหาศาล อย่าว่าแต่สร้างทางรถไฟผ่านเด้อจ้ะนะคะ แม้กระทั่งหมาแมวสักโตนะคะ จะผ่านเข้าไปก็ยังยากเลยนะคะ กะบ่ฮู้ว่าท่านรองรัฐมนตรีกล้ามโนความคิดพวกนี้ได้จั่งใดเนาะ และที่สำคัญนะคะ ยังหลอกให้คนลาวนับล้านคนนะคะ พากันมโนตาม พากันดีใจกันตามเป็นล้านๆคนเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วคนไทยนะคะ ไทยก็ได้มีการลงมือดำเนินการมาแล้วด้วย แต่ท่านรองรัฐมนตรีมาแสดงจุดยืนไม่เห็นหัวประเทศไทยแบบนี้ คิดไหมว่าประเทศลาวสิมีผลกระทบอิหยังตามมาบ้างนะคะ อย่าลืมนะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดของโลก แล้วก็สามารถเดินเรือออกไปหาสองมหาสมุทรขนาดใหญ่ของโลก ก็คือมหาสมุทรแปซิฟิก และก็มหาสมุทรอินเดียนะคะ ประเทศไทยแค่สร้างทางรถไฟทางบกผ่านประเทศเมียนมา ก็สามารถเข้าถึงประเทศจีนและกับประเทศอินเดียได้สบายๆ โดยที่บ่ต้องมาพึ่งพาประเทศลาวสักนิดเดียวเลยนะคะ อันพอระบบขนส่งของประเทศไทยนะคะ เชื่อมเข้าหากันครบ ประเทศไทยก็สามารถเชื่อมทางรถไฟ ขนส่งสินค้า ไปได้ทั่วโลก โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับลาวเลย และที่สำคัญนะคะ ประเทศไทยลงทุนเองหมดเลย ไม่ได้กู้จากจีนหรือกู้จากต่างประเทศเลยนะคะ และก็ล่าสุดนี้ประเทศไทยก็ได้จับมือกับญี่ปุ่นนะคะ ได้จับมือกับประเทศญี่ปุ่น สร้างทางรถไฟ ความเร็วสูงนะคะ จากกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ ได้ สร้างทางรถไฟนะคะ สร้างรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ ไทย กับญี่ปุ่นนะคะ ได้ลงนามบันทึกการร่วมมือการพัฒนาระบบราง ระหว่างไทยกับประเทศญี่ปุ่น เมื่อปีพ.ศ. 2515 นะคะ เพื่อที่จะพัฒนารถไฟ ความเร็วสูงสายดังกล่าวนะคะ ร่วมกับญี่ปุ่นนะคะ ก็คิดเบิ่งขนาดประเทศญี่ปุ่นที่เจริญนะคะ ที่เจริญมากๆ เขาก็ยังมาง้อไทย ก็ยังแบบมาสร้างมาลงทุนนะคะ มาลงทุนในไทย ก็คิดเบิ่งเอาแล้วกันนะคะ ว่าประเทศไทยนะคะ มีความสำคัญขนาดใดนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 12 ธันวาปี 2023 นะคะ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของไทยนะคะ ท่านก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะคะ ได้เข้าพบเพื่อหารือความร่วมมือความคืบหน้าของโครงการนะคะ รถไฟความเร็วสูงเฟสที่ 1จากกรุงเทพไปโคราชที่จะเปิดใช้ในปี 2028 นี้นะคะ ว่าเสร็จไปถึงไหนแล้วจะเสร็จทันหรือเปล่านะคะ เป็นจั่งใดพี่น้องจ๋านะคะ เป็นยังไงพอมีข่าวออกมาท่านเอกอัครราชทูตเข้าพบ ท่านรัฐมนตรีคมนาคมของไทยเลยนะคะ เห็นหรือยังคะพี่น้องจ๋าเห็นหรือยังว่าจีนเขาให้ความสำคัญกับใคร และจีนเขาบ่เห็นหัวไผนะคะ ชัดเจนไหมคะ หน้าแตกกันยับเยินไหมนะคะ จีนเขาให้ความสำคัญกับใคร อันนี้ชัดเจนเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นหยุดมโนลมๆแล้งๆนะคะ เพราะว่าลาวนั้นนอกจากไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีอะไรที่มีผลประโยชน์กับจีนเลย อีกหน่อยไฟฟ้าก็จะล้าสมัยแล้ว จีนก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับลาวเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะหนี้ก้อนใหญ่นะคะหนี้ก้อนใหญ่ก้อนมหาศาลที่ลาวยืมจีนมา จีนก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้คืน เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามโนอะไรออกสื่อคิดดีๆเนาะเดี๋ยวจะสิเงิบอีกคือเก่านะคะ จริงๆแล้วไทยนะคะ ไทยกับจีนกับญี่ปุ่นนั่นก็มีสัมพันธ์ที่ดีกันมายาวนานมากนะคะ นักธุรกิจทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นนะคะ ทั้งไทยทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นนะคะ เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเยอะมากนะคะ นักธุรกิจจีนและก็ญี่ปุ่นนะคะ ที่อยู่ประเทศไทยนะคะ ที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเยอะมากนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้พี่น้องนะคะ ตอนนี้นะคะ นายกของไทยนะคะ นายกของไทยก็ได้ปฏิเสธพี่น้อง นายกรัฐมนตรีของท่านนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะ ท่านได้ปฏิเสธไม่ให้ลาวใช้ไทยเป็นทางผ่านในการส่งไฟฟ้าขายให้กับสิงคโปร์แล้วนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีไทยท่านได้ปฏิเสธนะคะ ท่านไม่ให้ลาวใช้ไทยเป็นทางผ่านในการส่งไฟฟ้าขายให้สิงคโปร์แล้วนะคะ เป็นจั่งใดนะคะ เห็นยังว่าผลกระทบนะคะ ผลกระทบอ่ะมันเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆล่ะคาดบ่ถึงเลยแม่นบ่นะคะ คาดไม่ถึงเลยใช่ไหมว่าจะโดนปฏิเสธแบบนี้ ก็คือประเทศไทยน่ะ ตั้งแต่ผู้บริหารพี่น้องนะคะ คนไทยนะคะ ตั้งแต่ผู้บริหารประเทศยันประชาชนทั่วไป ต้องบอกว่าเขาฉลาดมากนะคะ เขาไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบง่ายหรอกนะคะ สาวฝนเคยบอกแล้วว่า คนไทยนั้นน่ะมีมันสมองระดับโลกเยอะมากนะคะ ดูจากความเจริญที่ไปแบบก้าวกระโดดของคนไทยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคนไทยเก่งแค่ไหน ฉลาดแค่ไหน ขนาดยักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีนยังต้องมาง้อไทยเลยนะคะ อย่าลืมนะว่าไทยมีตลาดส่งออกผลไม้อันดับที่ 13 ของโลกเลยนะคะ ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งความคิดพี่น้องจ๋า เรามาดูความคิดของคนไทยดูนะ ว่ามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างพี่น้องจ๋า คนไทยนะคะ คนไทยคนแรกก็บอกว่า เป็นยังไงประเทศลาว ฟังนายกไทยพูดแล้ว อึ้งไหม อย่าคิดว่าเราไม่ง้อใคร อย่าประเมินค่าของตัวเองสูงเกินไป พรรคไทยเอาคืนแล้วจะเจ็บมากกว่านี้ ว่าซั่นนะคะ แล้วก็มาเบิ่งคอมเมนต์ มาดูคอมเมนต์ที่ 2 ของคนไทยนะคะ ไม่ใช่แค่สิงคโปร์ ทุกประเทศในอาเซียนต้องผ่านไทย เพราะว่าเขื่อนไฟฟ้า โรงไฟฟ้าในลาวกว่า 80% เป็นนักธุรกิจของไทยนะคะ เป็นของนักธุรกิจไทย และอีกสายส่งไฟฟ้าทั้งหมดในลาว 100% เป็นของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย หรือพูดแบบตรงๆ เลยก็ของรัฐบาลไทยก็เหมือนกับประเทศนั้นแหละนะพี่น้องจ๋านะคะ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้สาวฝนก็เพิ่งฮู้นะคะ สาวฝนก็เพิ่งรู้นะว่าทุกประเทศในอาเซียนนะคะ สิต้องผ่านประเทศไทยนะคะ ทุกประเทศในอาเซียนนะคะ จะต้องผ่านประเทศไทย แล้วก็เขื่อนไฟฟ้า โรงงานไฟฟ้าในลาวอ่ะ พี่น้อง แทบทั้งหมดเป็นของคนไทยนะคะ เป็นของไทย เป็นของรัฐบาลไทย พี่น้องจ๋านะคะ โอ้ สุดยอดนะคะ ความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ต้องยอมรับอีหลีนะคะ เป็นยังไงคะ ขอโทษทันบ่ ขอโทษทันไหมเนี่ย คนลาวขอโทษคนไทยทันไหม กับสิ่งที่ทำไป เห็นหรือยัง รู้ความจริงกันหรือยัง เงิบบ่นะคะ ฮู้แล้วกะขอโทษซะนะ ขอโทษคนไทยด้วยนะคะ อย่าทำอะไรให้คนไทยเขาเสียใจไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าพึ่งพาประเทศไทยนะคะ พึ่งพาประเทศไทยเยอะมากๆนะคะ คิดดูนะคะว่า 80% 100% ของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยก็คือของคนไทยนะคะ ถึงจะอยู่ในลาว แต่ว่าก็เป็นของคนไทย 100% นะคะ คิดเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ ว่าควรจะทำตัวแบบใดนะคะ ตอนนี้คือเราพึ่งพาไทยเกือบ 90% นะคะ จะขอเขา ขอผ่านประเทศเขาเพื่อไปขายให้ประเทศสิงคโปร์ในราคาสูงๆ อ่ะ แต่ว่าจะขอผ่านไปฟรีๆ นะ มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกนะคะ ไม่มีประเทศไหนเขาให้ผ่านหรอก ทุกอย่างนี้มันคือธุรกิจหมดนะคะ มันคือธุรกิจหมด แล้วเราก็ทำกับประเทศไทยไว้เยอะนะคะ แบนสินค้าเขาบ้าง นู่นนี่นั่นบ้างนะคะ แล้วก็พูดไม่เห็นหัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ทางฝั่งลาวนะคะ ก็คิดดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวฝนก็บ่มีหยังหลายพี่น้องจ๋า นำภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้สาวฝนนี้เด้อ สิได้มีกำลังใจนำคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมอีกนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า